งามดีนะคะงามยามดี ข้าวป้าติ๋มออกรากสวยมาก วันนี้ป้าติ๋มส่งมา หกถุงปุ๋ยก็หว่านประมาณ หกไร่ค่ะ เขากะว่ากระสอบละ กระสอบสอบละไร่ของเขาเนาะ
เอาซ้ำนี่แหละ
แบบนี้แล้วไม่ต้องเปิดเปิดน้ำออกเนาะ
เปิดเปิดน้อย
แค่สองวันสองวันมันก็ต้องสู้ค่ะป้าติ๋มสู้ ทำ ไว้เพื่อได้เป็นข้อพันธุ์ต่อไปนะ ทุกคน
ๆเอาซ้ำนี่แหละ
แบบนี้แล้วไม่ต้องเปิดเปิดน้ำออกเนาะ
เปิดเปิดน้อย
แค่สองวันสองวันมันก็สอบไร่หนึ่ง สอบหนึ่งมันก็เออหลายโลอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบห้าโล <laughs> งามดีนะคะงามยามดี ข้าวป้าติ๋มออกรากสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มพามาดูข้าวนะคะ ข้าวพันธุ์งามดีนะคะงามยามดี ข้าวป้าติ๋มออกรากสวยมากงามดีนะคะงามยามดี ข้าวป้าติ๋มออกรากสวยมากเองแล้วไม่ต้องเปิด
ไปน้ำดี
จ้าเชือกป้าติ๋มเตรียมดินไว้ หว่านอันนี้ตีแค่รอบเดียวยังไม่ได้สองรอบ พอดีพองามสอบไร่หนึ่ง สอบหนึ่งมันก็เออหลายโลอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบห้าโล <laughs> สอบไร่หนึ่ง สอบหนึ่งมันก็เออหลายโลอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบห้าโล <laughs> ประมาณ สองสองคืนกับหนึ่งวัน นะคะป้าติ๋มก็หว่านวันนี้ ได้เลิกยาวคืนสองวันแล้วก็ ป้าติ๋มส่งมา ส่งมา มาอบไว้นะคะ มาอบไว้อีก
แค่หน่อยพูดเอากับที่เขา
พอดีพองาม คนชาวนาก็ทุกคน เนี่ยป้าติ๋มเอาไปหว่านแล้วก็สอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้า นะคะนี่น้ำน้อยๆเนาะ วันนี้ป้าติ๋มส่งมา หกถุงปุ๋ยก็หว่านประมาณ หกไร่ค่ะ งามงามดีนะคะงามยามดี ข้าวป้าติ๋มออกรากสวยมาก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มพามาดูข้าวนะคะ ข้าวพันธุ์สอบไร่หนึ่ง สอบหนึ่งมันก็เออหลายโลอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบห้าโล <laughs> ทุกคน เนี่ยป้าติ๋มเอาไปหว่านแล้วก็สอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้า นะคะพอดีพองามงามดีนะคะงามยามดี ข้าวป้าติ๋มออกรากสวยมากปทุม ข้าวปทุมหนึ่งนะคะปตุป้าติ๋มแช่ หมัก แช่น้ำไว้สองน้ำหน่อยๆเนาะ ประมาณ สองสองคืนกับหนึ่งวัน นะคะป้าติ๋มก็หวานวันนี้ ได้เลิกยา
คล้องมาแล้วลอยสูบเอาเรื่อยสูบเอาเรื่อย
ฮะ
เพราะน้ำคล้องมาลอยสูบเรื่อยสูบเรื่อยได้ดี
ปล่อยมาจากทางโน้นนะ
น้ำซ้ำนี่แหละ
แบบนี้แล้วไม่ต้องเปิดเปิดน้ำออกเนาะ
เปิดเปิดน้อยๆ
แค่สองวันสองวันมันก็แห้ง
คล้องมาแล้วลอยสูบเอาเรื่อยสูบเอาเรื่อย
ฮะ
เพราะน้ำคล้องมาลอยสูบเรื่อยสูบเรื่อยได้ดี
ปล่อยมาจากทางโน้นนะ นี่ ดูสิคะ กำลังงามเลยเนาะ กำลังพอดีหวานเลยเนี่ย ออกรากสวยมากเลยนะคะนี้ ดูสิคะ กำลังงามเลยเนาะ กำลังพอดีหวานเลยเนี่ย ออกรากสวยมากเลยนะคะปทุม ข้าวปทุมหนึ่งนะคะปตุปติ๋มแช่ หมัก แช่น้ำไว้สอง ลังตีหน้าดินเตรียมหน้าดินจะหวานแล้วค่ะข้าวก็ออกสวยสวย ออกรากนี้ ดูสิคะ กำลังงามเลยเนาะ กำลังพอดีหวานเลยเนี่ย ออกรากสวยมากเลยนะคะพอดีพองาม สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มพามาดูข้าวนะคะ ข้าวพันธุ์มีน้ำหน่อยๆเนาะ ทุกคน เนี่ยป้าติ๋มเอาไปหว่านแล้วก็สอบหนึ่ง หนึ่งสองสาม สี่ห้านะคะ วันนี้ป้าติ๋มส่งมา หกถุงปุ๋ยก็หว่านประมาณ หกไร่ค่ะ คนชาวนาก็ กำลังตีหน้าดินเตรียมหน้าดินจะหว่านแล้วค่ะ ข้าวก็ออกสวยสวย ออกเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ข้าวปลูก นาปรังนะคะปทุมข้าวข้าวหอมปทุมนะคะปทุมหนึ่ง วันนี้ป้าติ๋มส่งมา หกถุงปุ๋ยก็หว่านประมาณ หกไร่ค่ะ มาเลยค่ะ นี่ค่ะทุกคน ข้าวปลูก นาปรังนะคะปทุมข้าวข้าวหอมปทุมนะคะปทุมหนึ่งแห้งแล้วไม่ต้องเปิด
ไปริมน้ำนี่
จ้าเชือกป้าติ๋มเตรียมดินไว้ หว่านอันนี้ตีแค่รอบเดียวยังไม่ได้สองรอบ ทำงามดีนะคะงามยามดี ข้าวป้าติ๋มออกรากสวยมาก กำลังตีหน้าดินเตรียมหน้าดินจะหว่านแล้วค่ะ ข้าวก็ออกสวยสวย ออกราก สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ป้าติ๋มพามาดูข้าวนะคะ ข้าวพันธุ์ของคืนสองวันแล้วก็ ป้าติ๋มส่งมา ส่งมา มาอบไว้นะคะ มาอบไว้อีกแห้งแล้วไม่ต้องเปิด
ไปริมน้ำนี่
จ้าเชือกป้าติ๋มเตรียมดินไว้ หว่านอันนี้ตีแค่รอบเดียวยังไม่ได้สองรอบ เขากะว่ากระสอบละกระสอบสอบละไร่ของเขาเนาะ <laughs> นี่ ดูสิคะ กำลังงามเลยเนาะ กำลังพอดีหวานเลยเนี่ย ออกรากสวยมากเลยนะคะปทุม ข้าวปทุมหนึ่งนะคะปตุปติ๋มแช่ หมัก แช่น้ำไว้สอง เขากะว่ากระสอบละกระสอบสอบละไร่ของเขาเนาะ <laughs> กำลังตีหน้าดินเตรียมหน้าดินจะหว่านแล้วค่ะ ข้าวก็ออกสวยสวย ออกราก คนชาวนาก็ประมาณ สองสองคืนกับหนึ่งวัน นะคะป้าติ๋มก็หว่านวันนี้ ได้เลิกยา เขากะว่ากระสอบละกระสอบสอบละไร่ของเขาเนาะ
โอ้แค่หน่อยพูด
มีน้ำหน่อยๆเนาะ แห้งแล้วไม่ต้องเปิด
ไปน้ำดี
จ้าเชือกก็เตรียมเตรียมดินไว้ หวานอันนี้ตีแค่รอบเดียวยังไม่ได้สองรอบ เตรียมปทุม ข้าวปทุมหนึ่งนะคะปตุปติ๋มแช่ หมัก แช่น้ำไว้สองงามดีนะคะงามยามดี ข้าวป้าติ๋มออกรากสวยมากสอบไร่หนึ่ง สอบหนึ่งมันก็เออหลายโลอยู่ประมาณเกือบ ยี่สิบห้าโล
คลองมาอร่อยสุกเอาเรื่อยโอ้เลย
ฮะ
ว่าน้ำคลองมาอร่อยสุกเรื่อยสุกเรื่อย
ปล่อยมาจากทางโน้นนะ มีน้ำหน่อยๆเนาะ